สวัสดีนะคะ สวัสดี ท่านผู้ชมเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของมารินนะคะ ตอนนี้เวลา เที่ยงกว่าค่ะ เที่ยงกว่าวันพุธที่ 24 กันยายน 2568 เมื่อเช้าฝนตกค่ะ เมื่อคืนก็ตกหนักมากเลย เมื่อวานด้วยแหละฝนตก แล้วมารินก็ ช่วงนี้ฝนหยุดแป๊บหนึ่งค่ะ ดูพยากรณ์อากาศแล้วเนาะ แล้วแดดมันก็ออกมานิดนึง มารินก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ มาเดินออกกำลังกาย เพราะว่าอยู่บ้านมา 2-3 วันแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามัน เอ็นยืดเหรอ เอ็นยืดค่ะ ก็เลยมาเดินออกกำลังกายในป่าท้ายหมู่บ้านนะคะ เลาะดูซิว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่า ดูเห็ดไปด้วยเนาะ เห็ดป่านานาชนิดออกเยอะมากเลยค่ะ เห็ดพวกเห็ดดินเห็ดอะไร ทั้งเห็ดที่กินไม่ได้ด้วยนะ ก็เยอะแยะเลย นี่ หมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างล่างนี่นะ ตรงนี้ก็มาเก็บมาเลาะดูสองรอบแล้วค่ะ ปีนี้นะ แต่ว่า ก็มาเลาะอีกนะคะ มาถือโอกาส ถือว่ามาเดินออกกำลังกาย โอ้ย เห็ดมันเยอะมากเลยค่ะ นี่เห็ดเล็กเห็ดน้อย เต็มดินเลยเต็มพื้นเลยนะ พื้นเปียกมากค่ะ ดินเปียกมากเลยนะ มาเดินเงียบๆคนเดียว โอ้ ช่วยแฉะชื้นแฉะไปหมดเลยนะ โอ้ย นี่ โอ้ย แต่ยังไม่เจอเห็ดผึ้งหวาน นี่ นี่ค่ะ เห็ดนี่ เยอะมาก คล้ายๆเห็ดแครอทนะ แต่ว่ามีขน โอ้ย เห็ดผึ้งหวานไม่เจอ เห็ดอะไรเยอะแยะมาก เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างหน้าอีกว่ามันจะเป็นยังไง มันจะมีเห็ดไหม มันจะมีเห็ดกินให้เราเก็บไหมโห นี่มาเจอเห็ดอันนี้ค่ะ ดอกใหญ่มาก โอ้ นี่ กลุ่มใหญ่เลยดูสิ อันนี้มันแก่แล้วนะคะ ห้าหกดอก โห นี่ ตรงนี้ด้วย ดอกนี้ก็ใหญ่ แข็งมาก ดอกนี้สวยมากค่ะ ตั้งสวยเลย แข็งแข็งนะ ตรงนี้อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนี่ อยู่รวมกันเยอะแยะเลยดู มีแต่เห็ด แต่เห็ดที่เขาไม่กินกันนะคะ เห็ดอันเนี้ย มันเงียบมากเลย ไปดูซิจะมีเห็ดกินได้ไหม เห็ดผึ้งหวานจะมีไหม โน่นข้างบนเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร <laughs> อันนั้นเป็นเห็ดข้างบน เห็ดโคน เห็ดโคนฝรั่ง ดินมันเปียกมากเลย <laughs> เห็ดผึ้งขาลาย <laughs> หมวกสีส้ม มันแก่แล้วค่ะ แก่แล้ว เสียดายนะ แต่ว่าก็สวยอยู่ สวยมากเลย สวยหมายถึงว่า <laughs> ภาพสวยค่ะ ไม่ใช่เห็ด โอ้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลาย หมวกส้ม นี่ แก่แล้ว โดนฝนด้วยนะ เหนียว เห็ดโดนฝน อันนี้เห็ดอะไร นี่ก็เห็ดผึ้งขาลายเหมือนกัน หมวกส้มดู ดอกใหญ่มาก เห็ดผึ้งนี่แหละนี่ ดอกใหญ่แต่ว่ามันเปียกนะคะ นิ่มหมดแล้ว โอ้โห เห็ดเยอะ เห็ดเยอะมากเลยตอนนี้ แต่ว่ามันแก่หมดแล้วเนาะ เนี่ยแม่รินก็เจอเห็ด เดี๋ยวนะ เห็ดโคนค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เป็นครอบครัวเลย ต้องระวังค่ะ เพราะว่ามันลื่น มันเปียก เนี่ย เห็ดโคนมันแก่แล้ว มันโดนฝน เนี่ย แก่หมดแล้ว พังหมดแล้วค่ะ แตกแล้วก็มีนะ นี่ ดอกสวยอยู่ก็มีค่ะ อย่างเช่นดอกนี้ก็แข็งอยู่นะ แต่ว่าแม่รินไม่เก็บนะคะทุกคน อู้อันนี้เห็ดผึ้งหวานนะ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน แต่ว่ามันโดนฝน แล้วมันก็ แฉะแฉะแล้ว ไม่สวยแล้วนะ โดนทากกินไปเยอะแล้ว ไม่เก็บค่ะ นู่นเจอเห็ด เจอเห็ดอะไรนะ เห็ดโคนสวยๆอยู่ตรงโน้นด้วยเดี๋ยวไปดู โห มีทั้งดอกสวยแล้วก็ดอกไม่สวยนี่ดู นี่ ดอกนี้ก็สวยอยู่ ดูสิ สวยอยู่นะเห็ดโคนค่ะอันนี้นะ เห็ดโคนฝรั่ง ดอกอ่อนเพิ่งเกิดก็มีค่ะนี่นี่นี่อุ้ยนี่ ดอกอ่อนๆนะนี่ แต่ไม่เก็บนะคะแม่ลินมาดูเฉยๆอันนี้ มาเที่ยวป่า นี่เห็ดโคนค่ะ โคนฝรั่งดอกเล็กๆเพิ่งเกิดมา3ดอกนี่ดูสิ น่ารักดีเนาะ นี่ค่ะ มาถ่ายบรรยากาศเฉยๆ แต่ถ้าเจอเห็ดผึ้งหวานสวยๆก็เก็บนะคะ โห สารพัดเห็ดต่างๆเกิดเยอะแยะมากเลย เป้าหมายของเราคือเห็ดผึ้งหวาน จะเจอหรือเปล่า ก็ไม่รู้ <laughs> มาเจอเห็ดผึ้งหวานแก่ค่ะ ดอกใหญ่มาก เสียดายนะ ดู โอ้ ดอกใหญ่มากเลย แข็งอยู่นะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอมน้ำ อมน้ำแล้วก็ไม่ แล้วก็ปล่อยเข้าไปตามธรรมชาตินะคะ เห็ดอะไรที่เราไม่กินเราก็ไม่ควรจะไป ทำลายเขานะคะทุกคน อันนี้ก็เห็ดนะ เยอะแยะเลย เห็ดเมาก็มีนี่ เห็ดเมานะ นี่เห็ดเป็นพวก ที่เขาเรียกว่าเห็ดไข่มุกกันเยอะแยะเลยเนี่ยกำลังเกิดมา โอ้โหนี่ นี่ ที่เขาเรียกกันเห็ดไข่มุกเห็ดแฝดไข่มุกอะไรนะคะแต่ว่าแม่ริน ไม่เก็บนะนี่ ไม่เคยกิน <laughs> แล้วก็คงไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงด้วย เยอะแยะโอ้นี่ เป็นนอกจาก ช่วงนี้อะนอกจากเห็ด อะไรนะ นอกจากเห็ด โอ้ยลืม นอกจากเห็ดโคนแล้วนะคะก็ยังมีเห็ดไข่มุกนะเนี่ย เกิดขึ้นมาเต็มเลย นู่น ข้างล่างนู่นก็มี เห็ดร่มแก่ก็มีนู่นข้างล่างค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานแก่ดอกเดียวนะ นี่ นี่ก็เห็ด นี่ก็เห็ดเต็มเลย เห็ดร่มข้างล่าง อุดมสมบูรณ์จริงๆ ป่าที่นี่ดูสิ เห็ดไข่มุก นี่ สวยมากเลยแม่ลูก <laughs> ดู เห็ดแม่ลูก อุ้ย เห็ดขอนสนก็มี เห็ดขอนสน เห็ดขอนสนค่ะ ดู เกิดเป็นกอเลยเนาะ น่ารักจังเลย มีขนแบบมีขน แม่รินจะเดินขึ้นไปบนนี้ ขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะคะ แต่ว่าตอนลงนี่คงลงยาก จะขึ้นไปดู ไปสำรวจดู โอ้ย จะลื่นไหมอะ ไม่ไปดีกว่า <laughs> ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวไม่คุ้มค่า ไป เดินลงไป เจอเห็ดผึ้งหวาน แต่มันแก่แล้วอะ โอ้ย หักแล้วด้วย ดู มันเปียกเนาะ แล้วก็ทากกำลังกินอยู่ค่ะเนี่ย โอ้ย เปียกหมดเลยดู มันแก่แล้วค่ะ เสียดายอยู่นะ หนึ่งดอกนะคะ มีหลายดอกเลยตรงนี้ ดู จะถ่ายให้ดู แล้วก็เห็ดพวกนี้เยอะแยะเลยค่ะ เห็ดต่างๆ เนี่ย โอ้โห นี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวาน นี่ดอกหนึ่ง แก่แล้วอะ นี่ เสียดายนะ <laughs> เสียดาย ดู โอ้ย ธรรมชาติมันสวยมากเลยที่นี่ ยิ่งหลังฝนตก นู่นดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกเบ้อเร่อเลย วันนี้ไม่ได้เก็บเห็ดก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้ถ่ายรูปก็พอนะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็โดนน้ำ นี่ มะรินก็จะไม่ทำอะไรเขานะคะ ก็จะปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติของเขาแบบนี้เนาะ นี่เห็ดอันหนึ่ง อันนี้ก็สวยนะ อันนี้กินได้อยู่นะ แต่ว่าไม่เก็บนะคะ นี่ เพราะแม่ลินน่ะเก็บเห็ดไปเยอะแล้วปีนี้ เห็ดผึ้งหวานก็เก็บไปเยอะแล้ว เปียกโอ้ย มันเปียก มันไม่แข็งแล้วค่ะ สวยงามเนาะ โอ้ย เห็ดเยอะเลยแถวนี้ ติดฝนแล้วไม่ได้มาเข้าป่า2-3 วันนะแล้ว เห็ดมันแก่หมดเลยนู่นเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งไปดูก่อน โอ้ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูเห็ดนี่ เห็ดไข่มุกแก่ นี่นี่นี่เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ ดิฉันก็กลัวจะลื่น กลัวจะลื่นมากเลย อันนี้ก็ น่าจะเอาไม่ได้แล้วนะ น่าจะแก่แล้ว เข้ามาป่ารอบนี้เห็ดแก่หมดเลย นี่ ข้างล่างมันแก่หมดแล้วค่ะ ดู <laughs> ธรรมชาติสวยงามแต่ว่าเห็ดแก่หมดแล้วค่ะ